ในโลกที่ไฟกลายเป็นโชคชะตา เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเผา แต่เพื่อปลุกแสงที่หลับใหลในเถ้าถ่าน นี่คือบันทึกเพลิงเอลาริยา การเดินทางของจอมเวทหญิง ผู้แบกคำสาบานไว้เหนือเปลวเพลิง และนี่คือบทแรกของตำนาน ในดินแดนที่ถูกลืม เถ้าถ่านจากอดีตยังคงหลอกหลอน และมีเพียงเธอที่เดินกลับเข้าสู่ซากปรักหักพังเหล่านั้น ไฟในใจของเธอไม่ได้ลุกโชนเพราะความแค้น แต่มันเกิดจากคำสาบานที่เธอไม่มีวันลืม พวกมันไม่รู้ว่าเปลวเพลิงที่เงียบที่สุด กลับร้ายแรงที่สุด
คำสาปแห่งเปลวเพลิงไม่ได้ผูกเธอไว้ แต่มันคือพลังที่เธอเลือกจะควบคุม
และในห้วงสุดท้ายของคืนหนึ่ง เปลวไฟของเอลารยาได้ถือกำเนิดใหม่ เพื่อจุดชนวนโชคชะตา เมื่อไฟในตัวเธอถูกปลุกตื่น ทุกสิ่งที่เคยปกป้อง ก็ไม่อาจคงอยู่ได้อีกต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ คือคนสุดท้ายที่เหลือจากสายเลือดแห่งไฟ ทุกคืน เธอเห็นเปลวเพลิงเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขารู้ว่าเธอคือภัยที่ยังไม่ตื่นเต็มที่ จึงมาดับเธอก่อน แต่ในความกลัว เปลวเพลิงได้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครหยุดเธอได้อีกต่อไป ไม่ใช่อีกแล้ว